สวัสดีครับ มาพบกับผมนะกับ PainSein นะครับผมวันนี้เราจะพูดถึง patch 4.8 นะครับผมที่กำลังจะเข้ามาถึงนะครับ ซึ่ง patch นี้มีการ buff nerf ในทั้งโหมดปกติและในโหมด POC นะครับเยอะมากๆนะครับ แต่เราจะพูดถึงแค่โหมด Path of Champion นะครับผม ก็ เนื่องจากรับไม้ต่อมาแล้วนะครับ ฉะนั้นเนี่ย เราไปดูกันเลยดีกว่านะครับเพราะว่าโหมดเนี้ย ในตอนนี้มีการปรับที่ถือว่าเยอะมากๆนะทั้งการ buff nerf การเพิ่มของ relic ใหม่และการ nerf ของ relic meta ที่เกิดขึ้นนะครับผมโอเค เข้าเรื่องเลยดีกว่านะครับผมสำหรับอันแรกนะครับผมจะพูดกันถึงการ buff nerf แชมเปี้ยนนะครับผมแชมเปี้ยนที่เล่นได้ทั้งหมด 4 ตัวของเรานะครับจะมีการ buff nerf เกิดขึ้นใน deck นะครับคนแรกก็คือโปโลคิงนะที่เอาคนแรกมาเพราะน่ารักดีนะครับผมแล้วก็นามิแจ็คแล้วก็ลีซินนั่นเองนะครับก็โอเคสำหรับคนแรกนะครับสำหรับโปโลคิงนั้นนะจะมีการ buff nerf ที่ตัวของเขาเองนะครับผมก็ ปกติแล้วเมื่อโปโลคิง level up เนี่ยเราจะไม่ได้พวก Special Snack เกิดขึ้นมาบนมือใช่ไหม เมื่อก่อนมันผ่านไปแล้วว่าปัจจุบันเนี่ยเราจะได้โปโล Snack ขึ้นมาทำให้การบุกของเราเนี่ยถือว่าเป็นการเล่นที่ flow มากขึ้นนะครับเพราะว่ารูปแบบการพอมีโปโล Snack เนี่ยเราจะสามารถไล่2บวกพลังทั้ง deck ได้เลยนะครับผมทำให้ขาบุกของเราเนี่ยไปได้อย่าง flow มากขึ้นหรือเป็นขารับที่รุนแรงมากขึ้นก็ได้นะครับสำหรับการเล่นโปโลคิงนะครับผม ก็แน่นอนนะผม buff ขนาดนี้ครับชิ้นนี้จะไม่โดน buff ได้ยังไงใช่ไหม Frost Snack นะครับผม ใบนี้เมื่อก่อนที่โดนแช่แข็งได้แค่ค่าไล่เลือดต่ำกว่า3ใช่ไหมปัจจุบันแช่ได้ทุกตัวแล้วเอโซจะไปเหลืออะไรเลยครับทีนี้ โดนแช่ชิวๆครับรอบนี้บอกเลยว่าไม่นายไม่รอดแน่นะครับเอโซโดนแช่แข็งได้ทุกตัวแล้วอันนี้คือแบบ มั่นใจเลยครับการสู้ของโปโลคิงของเราในครั้งจะแข็งแกร่งอย่างมากๆเลยนะครับโอเคนะครับผมไปต่อที่คนที่2กันดีกว่านะครับผมสำหรับนามินะก็ต้องยอมรับเลยว่าทำผลงานได้ดีนะครับผมในโหมดปกติ เนื่องจากคุณเธอเนี่ยแข็งแกร่งเกินไปนะครับจากปกติที่เราสามารถเล่น แค่ขอแค่ refill spell mana ก็เพียงพอใช่ไหมครับปัจจุบันเนี่ยถ้าเราจะเล่นนามิเราต้องเล่นเวท6ใบขึ้นไปนะครับผมแต่ต้องมีนามิอยู่ในสนามนะซึ่งในโหมดปกติผมไม่รู้แต่ใน Path of Champion เนี่ยทำให้การเล่นของนามิเนี่ยเปลี่ยนไปพอสมควรนะผม เราสามารถเล่นนามิสายปืนใหญ่ได้แล้วนะครับผมในตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาคุยกันนะครับผมเดี๋ยว ถัดจาก patch นี้ไปนะผมจะเล่นให้ดูแล้วนามิสายปืนใหญ่เพราะว่าในหัวคนนี้แล่นมากๆนะพอนามิบอกว่าเฮ้ยถ้าคุณเล่น6เวทขึ้นไปนะผมนามิจะ level up ขึ้นมาเพราะอย่าลืมว่าเราแค่ลงนามิเนี่ยเราก็ได้แล้วนะครับ2ปืนใหญ่เลยครับผมโปโล cannon ของเรานะครับโอเคฉะนั้นเนี่ยการที่ buff นะการปรับเปลี่ยนรูปแบบการเล่นของนามิขนาดเนี้ยจะไม่มีการ buff นามิเลเวล2ได้ยังไงใช่ไหมครับผมนั่นเองนะครับผมทำให้นามิระดับเมื่อการ level up ของนามิเกิดขึ้นเนี่ยนามิปกติจะ บวกพลังให้ partner เราบวก2บวก0ใช่ไหมบวกหน้า2บวกตูด0เราจะกลายเป็นบวกตูดอีก1ด้วยนะทีนี้มั่นใจว่าแก๊งของเราเนี่ยเถื่อนสุดๆนะครับผมในการเล่นนามินะครับไม่ต้องกลัวอีกต่อไปครับ spell ครั้งที่4 2ครั้งแล้วยังไงครับครั้งนี้คือแบบซัดยับยับแน่นอนนะผมในการเล่นนามินะครับ บอกเลยว่ารุนแรง การเปลี่ยนนามิครั้งนี้ถือเป็นการแทบจะเปลี่ยนรูปแบบการเล่นของนามิใน Path of Champion กึ่งกึ่งถาวรได้เลยนะครับผม ก็ปกติเราสามารถแบบ refill spell mana ได้แต่นี่คือเราต้องแบบมานั่งปั๊มพลังแบบไม่ต้องกลัวอีกต่อไปนะว่าเลือดเราจะไม่พอนะสำหรับแก๊งเด็กๆของเรานะครับในปาร์ตี้นะครับ โอเค ไปต่อที่คนที่ 3 กันดีกว่านะครับผม แน่นอนนะผมแจ็คของเรานะครับผมเนื่องจากว่าทำผลงานได้ดีเกินไปนะครับ ก็การจะ level up ได้ทีเนี้ยต้อง strike ถึง 16 หน่วยนะครับผม บอกเลยว่า patch นี้แจ็คโดน nerf สูงมากนะครับ นอกจากตัวแจ็คเองและ relic ประจำตัวของแจ็คก็คือหายไปด้วยนะครับผม น่าจะตก TS ไปอย่างน่าเสียดายนะครับ ลาก่อนนะครับแจ็คในครั้งนี้ก็ไม่ต้องพูดต้องจาอะไรมากนะครับ อาจจะหายไปในหลาย ๆ โหมดเลยที่เอ้ยหายไปในหลายการเล่นของหลาย ๆ คนเลยนะเพราะว่าการจะ level up ได้1ทีและการ strike ได้1ครั้งเนี่ยถือว่ายากพอสมควรสำหรับแจ็คในตอนนี้นะครับ โอเค ไปต่อกันเลยดีกว่านะครับผม คนสุดท้ายนะครับสำหรับลีซินนะครับผม การ level up ของลีซินเนี่ยปกติเล่นเวท10ใบตอนนี้เหลือแค่ 8 ใบแล้วนะครับ นี่เป็นตัวที่ผมโอเคมากๆนะครับผม แต่จะไม่โอเคเมื่อบอทได้ลีซินมาอยู่ในสนามของเขานะครับผม ก็ใครที่ยังไม่ถึงด่านลีซินก็ ช็อกนิดนึงนะครับ หรือว่าในด่านของ ที่จะเป็นบอทออกมาเล่นเนี่ย ก็เตรียมตัวได้เลยว่าบอทเนี่ย level up ง่ายขึ้นแน่นอนนะครับผมในครั้งนี้ ก็โอเค จากที่จบอันนี้ไปแล้วนะครับ เราจะมาพูดถึงร้านค้า Emporium นะครับผม ซึ่งจะเป็นระบบใหม่ที่จะเข้ามาครับใน LOR นะครับผมทั้งในโหมดทุกโหมดเลยดีกว่านะครับเพราะว่าเราจะสามารถซื้อการ์ดซื้อของในการมาแต่งการ์ดหรืออะไรเห็นเขาว่าทำอย่างนี้ได้นะครับ เพราะว่าผมไม่รู้มันจะมีอะไร เพราะมันจะใช้ Green Shard นะครับผม coin ของเราและ Stardust นะครับเฮ้ย คนหน่อย Stardust คืออะไรนะครับผมก็ โอเค เนื่องจากผมก็ยังไม่รู้กับมันมากนะ ผมก็อ่านตาม patch note มานะครับ โอเค ก็ Stardust เนี่ยเขาบอกว่ามันให้ชิ้นส่วนแชมเปี้ยนหรือ relic ที่ซ้ำกันเนี่ยจะถูกแปลงเป็น Stardust นะครับ หรือไอ เศษส้มนะครับผมก็ไม่แน่ใจว่ามันน่าจะเป็นอันเดียวกันนะ ในตอนนี้เพื่อใช้ซื้อพวกหีบ relic ทั้งหลายนะครับผม ซึ่งผม เจ็บใจคำนี้มากเห็นไหมครับว่าเขาซื้อหีบ relic เนี่ยแสดงว่าเราต้องมานั่งสุ่มเกลือกันอีกแล้วใช่ไหมครับ <laughs> หรือ อีกอันนึงที่ผมสนใจมากคือเขาบอกว่าซื้อไอเทมเฉพาะของ Path of Champion ใน Emporium นะครับผม เอ๊ะ มันมีไอเทมเฉพาะด้วยเหรอ โอเค ทีนี้ก็เข้าเลยดีกว่าที่ผมขอตัดมาช็อตนี้เลยนะครับ เนื่องจากว่าผมขี้เกียจทำแล้วนะครับผม มันรู้สึกแบบ เสียเวลานะเพราะว่าข้อมูลมันเยอะมากนะในตอนนี้เนื่องอ่ะ โอเค เนื่องจากของ Emporium ที่จะเข้ามาใหม่เนี่ยนะครับผมเขาจะได้มี relic ที่เข้ามาเป็นระดับ Epic นะครับผมทั้งหมด 9 ชิ้นด้วยกันนะครับผมเราจะเข้าที่ชิ้นแรกกันดีกว่านะครับผมชิ้นแรกเนี่ยก็คือ Chosen of เอ้ย by the Star นะครับผมลงมาจะได้ Fate เอ้ยลงมาจะได้แบบโชคชะตาคือออกมาก็ มานั่งสุ่มไอเทม 3 ชิ้นกันเลย หรือว่าการ์ด 3 ใบของเรานะครับผมและเสริมพลัง 10นะครับได้ทะลวงฟื้นฟูและท้าชิง Overwhelm Regeneration Challenger มันจะรุนแรงอะไรขนาดนี้ ขอแค่พลัง 10 เท่านั้นเองนะครับผม แต่ว่าดูดีก่อนพลัง Empower 10 เนี่ย ยากที่จะเข้ามาถึงจังหวะนี้ได้ง่ายๆนะในแชมเปี้ยนตอนนี้นะครับผม แต่ว่าถ้าสำหรับบางตัวเนี่ยอาจจะง่ายไปเลยนะครับผม อย่างเดลีอย่างเงี้ยลงมาปั๊บ สลับแปลงร่าง โอ้โห damage 10 ยังง่ายๆนะ ประมาณนั้นนะครับ โอเค มาที่ชิ้นที่ 2 กันดีกว่านะครับ Death Foil นะครับผม การ์ดใบนี้ไม่สามารถได้รับความเสียหาย หรือตายในขณะโจมตี คืออันเนี้ยผมยังติดอยู่แค่คำว่า หรือตายในขณะโจมตี คือมันน่าจะต่อ combo ได้เยอะพอสมควรนะครับสำหรับการที่พวกอย่าง strike แบบเลือดเหลือ1ทั้งหลายเนี่ยเราอาจจะมาใช้ combo อะไรได้อีกเยอะมากมายนะอย่าง Guardian Angel อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า Guardian Angel เนี่ยเราเหลือเลือดแค่1นะโอ้ถ้ามัน combo คู่กับใบนี้ได้ถือว่าเป็นอะไรที่ work มากๆนะครับ แต่อันนี้ผมไม่ชัวร์ว่าถ้าอันเนี้ยประกาศโจมตีไปแล้วเนี่ยมัน combo คู่กับการยิงของพวกอย่าง Mystic Shot หรือเปล่าถ้าเกิด bot ยิงสวนมาอย่างนี้เราจะไม่ตายใช่หรือเปล่านะประมาณนี้นะก็ถ้าเกิดมันเป็นอย่างนั้นอันนี้ถือว่าเป็นอะไรที่แจ่มมากๆชิ้นหนึ่งเลยนะครับผม ต่อมานะผม Disciple Shadow นะครับผมการ์ดใบนี้จะลดค่าร่ายลง1ตามจำนวนพันธมิตรในสนามนะครับผมเห็นหน้าใครขึ้นมานะครับคนแรกเลยคือของสำหรับผมคือโปโลคิงนะครับผม <laughs> แล้วก็อันที่2นะครับผมก็จะเป็นตัวที่แบบมีสามารถเสก unit ได้แทบจะตลอดเวลาอย่างเกวนหรือว่าอย่างมิดฟอร์จูนนะครับผมเพราะว่าจะไม่ลงได้อย่างง่ายขึ้นนะแต่ปกติคือ2คนนั้นคือลงง่ายอยู่แล้วนะครับผมและเมื่อ เล่นนะครับผมเขาจะยิง3หน่วยกับพันธมิตรทั้งหมดนะครับผมฉะนั้นเนี่ย ต้องถามว่า2คนที่ผมพูดมาเนี่ยอาจจะ ต้องการอยู่ในสนามมันถามจริงก็แทบจะไม่ต้องการอะไรเท่าไหร่นะครับแต่อีกอันนึงคือเราอาจจะไปหา combo ต่อเนื่องในอนาคตได้นะครับอย่าง Trash อย่างนี้ที่ตายทั้งบอร์ดอย่างนี้แต่มันก็บวกแค่1นะครับผมก็ไม่รู้จะยังไงต่อนะโอเค เราไปต่อดีกว่านะครับผมชิ้นต่อมานะครับ Ensuring Spirit นะครับผม เมื่อเริ่มเกมนะผมเราจะ copy อันเนี้ย7ใบใน deck เราเฮ้ย จู่ๆมันก็มีบางตัวเด้งขึ้นมานะครับในหัวผมนะก็คือแบบ จู่ๆก็ลืมชื่อนะตัวที่แบบเล่นเราต้องการตรงนั้นเยอะๆนะครับผมอย่างบาทอย่างเงี้ยโอ้โหชามกระจุยกระจายคือผมไม่รู้ว่าอันนี้มันซื้อได้แค่ชิ้นเดียวหรือซื้อได้3ชิ้นนะถ้าซื้อได้3ชิ้นคือเปิดมาผมจะทำ challenge ใส่ Ensuring Spirit 3ใบนะครับผมถ้ามันซื้อได้3ชิ้นนะ เปิดมาบาท21ใบใน deck ชามกันแบบเป็นว่าเล่นเลยนะครับ โอเคนะครับผมต่อมาครับผม Oath the Guardian นะครับผม เราจะสับแชมเปี้ยนนะครับผมเลเวล2 5ใบนะครับเข้าไปอยู่ใน deck นะมันกึ่งๆความสามารถ level up ไกลๆนะครับผมแต่ปัญหาคือไอ้พลังของตัวที่โดนสับเข้าไปใน deck เนี่ยเพิ่มพลังเป็น2เท่าด้วยครับชิ้นนี้ มีประโยชน์กว่าผมรู้สึกว่ามันมีประโยชน์กว่าอีกชิ้นหนึ่งที่ มันคือ Guardian Angel ที่ไม่ใช่ Guardian Angel ที่บอกว่า มันเริ่มเกมจะสับแชมเปี้ยน เอ้ยมันแต่มันอันนั้นคือนั่นเลยนี่หว่าเนาะมันคือแบบว่า มันอยู่ใน deck ตอนเริ่มเกมเพราะอันนี้คือมันต้อง play ก่อนใช่ไหม ฉันอาจจะยากหน่อยนะครับ Oath of the Guardian ก็อีกชิ้นหนึ่งก็น่าจะมีประโยชน์กว่านะครับในตอนนี้นะครับผมโอเค Pack Powder นะครับผม ลงมานะครับแต่ข้อได้ความสามารถคือปล้นการ์ดไปนี้ค่าลง1หน่วยอันนี้คือน่าสนใจนะครับผมทำ combo ได้เยอะกับหลายๆอย่างที่มีความสามารถแบบนี้และ บวกพลัง1บวก1ตามจำนวนรอบ ที่เราสร้างความเสียหายแก่ในศัตรูเฮ้ย คือแบบ คิดได้หลายอย่างมากว่าตัวนี้ใช่ไหมแต่ผม อยากหาอะไรให้แบบวิทูมันเก่งขึ้นนะครับผมคิดว่าอันนี้น่าจะเหมาะนะครับผม Pack Powder นะจิงไม่ต้องพูดถึงใบนี้คือรุนแรงมากๆนะครับผมแต่ว่าตอนนี้ต้องอย่าลืมว่าจิงไม่สามารถดีดขึ้นมือได้แล้วนะครับผม โอเคต่อมานะครับ Portal Paw นะครับผม เมื่อการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญนะครับผม ก็คือ summon ด้วยอะไรก็ตามนะจะสร้าง unit ค่าร่าย7หน่วยนะครับผม1ใบนะครับผมและลดค่าร่ายมัน เท่ากับค่าร่ายพื้นฐานของการ์ดใบนี้คิดดูเลยกัน <laughs> ถ้าเกิดว่าคือถ้าเกิดมาลงพวกท้ายเกมพวกแชมเปี้ยนเลเวลสูงอย่างพวกออนหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะ รุนแรง คือเราได้ การ์ด ค่าร่าย7แบบสุ่ม <laughs> แบบสุ่มนะครับแบบสุ่มก็บอกว่าแบบสุ่มแต่ปัญหาคือผมไม่เข้าใจว่าไอ้ที่มันสร้างขึ้นมาเนี่ยมันอยู่บนมือหรือมันอยู่บนสนามนะเพราะมันก็ไม่บอกเพิ่มนะเพราะว่าพอมันหมดคำพูดหมดแค่นี้อาจจะอยู่ในสนามเลยก็ได้ถ้าเหลือค่าไล่ศูนย์นี่ก็เริ่มจะแบบตึงๆนิดนึงนะครับโอเคต่อมา Spirit of Blue นะครับผมก็พันธมิตรค่าไล่1นะครับผมพวก unit ไล่1ทั้งหลายอ่ะจะได้ทะลวง Quick Attack แล้วก็ Fear ไอ้โทสะนี่มันโอ้โหแทบจะตีเข้าแบบชัดเจนเลยเนี่ยแบบหลายๆอย่างอย่างนี้นะครับผม Flash โอเคถืออันนี้ดีมากนะครับก็ จะให้ไปใส่กับอิลาอิก็ดูแบบยังไงอยู่นะเพราะว่าตอนนี้ผมก็ยังไม่คิดว่าอิลาอิจะเหมาะสำหรับชิ้นนี้เท่าไหร่นะแต่เดี๋ยวต้องลองดูกันก่อนนะครับเดี๋ยวจะลองซื้อมาแล้วลองใช้ให้ดูนะครับผม The Beast Within นะครับผม พันธมิตรที่มีประเภทย่อยได้รับบวก 1-1 และทะลวง เนโกะนี่คือถ้าใส่ชิ้นนี้นี่คือ peak เลยนะเพราะทุกตัวมีทะลวงทันทีเลยนะครับผมและแต่แถมแต่ละพลังของแต่ละตัวนี้ใช้ได้ด้วยนะเพราะนิโกะเนี่ยแจกประเภทย่อยให้กับทาง deck นะครับผมก็ผมรู้ว่าอันนี้เป็นอีกหนึ่ง relic ที่น่าสนใจพอทีเดียวนะครับ โอเคแล้วก็อันนี้จะเป็นการปรับสมดุลนะครับผม แชมเปี้ยนที่โดนเข้ามาในฐานะ partner นะครับผมซามิล่าเนลีเนโกะแจ็คเซสเมาคายนอร่าไลส์นะครับผมนอร่านี่หลังจากที่ทุกคนถามมาว่าหายกันไปสักพักใหญ่ๆนะผมตอนนี้ก็คือนอร่ากลับมาแล้วนะครับก็แสดงว่าเขาออกไปแต่เขาไม่ได้บอกเราตอนที่ออกไปนั่นเองนะครับผมและมีการเปลี่ยนความสามารถของ partner champion บางตัวนะครับ อย่างเซตเนี่ยจากสลับจาก Death Mark เป็น Shadow Shift แทนนะครับ ผมก็รู้สึกว่ามันมีประโยชน์มากขึ้นนะ เพราะว่าเหมือน Death Mark หลายๆคนก็เลือกที่จะตัดออกไปนะครับจริงอยู่มันมีประโยชน์แต่ว่าหลายๆหลายๆสถานการณ์เนี่ยผมว่า Shadow Shift มีประโยชน์กว่า แล้วก็ของ On นะครับผมจากที่ On Fog เนี่ยได้ Darkin Spear แทน ผมก็คิดว่าน่าจะโอเคนะครับเพราะ On Fog ก็ จากที่ หลายๆคนผมเองแล้วก็พวกของทางยูทูบเบอร์ต่างประเทศก็แทบจะเอาใบนี้ออกกันตลอดนะครับผมถ้าจะตัดได้คือตัดทิ้งออกตลอดออกจาก deck เลยนะครับ เพราะว่า แทบไม่ได้ใช้เลยนะสำหรับ On Fog นะครับ โอเค ทีนี้ ของ Samira นะครับผมก็เราจะโดนเอา Ariel the Tracker นะครับผมออกนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับ ก็ถามว่าคือคนไหนก็คือไอตัวที่ทุกคนสงสัยว่าเอาใส่เข้ามาใน deck ยังไงนะครับ คือ ที่บอกยิ่งบวกพลังทั้งสนาม ก็อันนี้จะได้เป็น ผมต้องเรียกว่ากัปตันอิดารินี่คืออาจารย์ของอันนั้นอะ ที่ เมื่อลงมาจะได้ พุนเดิลแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไร improve แล้วก็พุนเดิลแล้วก็ ฟอกนะครับผมพันธมิตรนะครับผมก็ถือว่ามีประโยชน์นะครับผม ผมว่ามีประโยชน์มากกว่าไอตัวเนี้ย Ariel the Tracker อะจริงๆ คือไล่ 6 ที่มีประโยชน์ใน deck นี้นะครับ แล้วก็โอเค ทีนี้จะมีการปรับเปลี่ยนนะครับผมคอนเทนต์ในด่านนะครับในการเล่นนะครับ ก็จะหีบสมบัติเวทนะครับผมพวก Spell Item Chest นะครับ ก็ จะเป็นเขาบอกว่าจะเป็นการเพิ่มโอกาสที่จะเป็นเวทที่เรา ใช้สำหรับแชมเปี้ยนตอนนั้นอย่างมากขึ้น ซึ่งปกติผมก็รู้สึกว่ามันไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ ผมก็จะไม่ค่อยมาทางนี้นะ แล้วก็ร้านค้านะครับผม ช่วยเอาของมีประโยชน์มาสักทีนะ คือแบบเข้า shop แต่ละทีคือไม่รู้จะซื้ออะไรนะครับผม นอกจากซื้อพลังนะ ก็แบบหลายๆอย่างจริงๆแทบไม่ซื้อเลยนะ เขาบอกจะปรับให้มีโอกาสมากขึ้นนะ และทีนี้เป็นการปรับด่านถึง 2 ด่านที่ผมว่าโอเค ด่านแรกนะครับ Mist Vat นะครับผม Grasp of the Undying นะครับผมที่ปกติมันจะดูดเลือดทีละ 5 นะครับผมบวกเลือดมาอีก 2 ใช่ไหมทีนี้มันดันลดค่าไล่ไปแทนนะครับผม จากไล่ 5 หรือไล่ 3 อันนี้ก็คือแบบเราก็ไปเตรียมกันตึงๆสักเล็กน้อยนะครับ ถ้านอกจากด่านที่ไปเจอด่านกาลิโอ จากที่ปกติมันจะไล่ 3 มันจะเหลือไล่ 1 ดูดเลือด 3 แทนนะครับ อันนี้ก็คือแบบ เตรียมใจกันให้ดีนะครับ เป็นการที่ปรับที่ แต่อันนี้ผมชอบนะครับผมสำหรับ Endless Yeti นะครับสำหรับด่านที่เจอพวกน้องเยติทั้งหลายนะครับที่ Endless Yeti โจมตีมาเขาจะปล้นเราทีละ1นะครับผมก็จะกลายเป็นได้ มานา1เม็ดแทนนะครับ ซึ่งผมว่าอันนี้โอเคกว่าสำหรับการได้แบบนี้นะครับผมต่อมาครับผมการ nerf relic ที่ผมเจ็บปวดมากๆครับผมลาก่อนนะครับ Curator Gatebreaker ครับต่อไปนี้จะไม่มีการสามารถทำ ทีโม่ต้นเกมได้อีกแล้วนะเพราะว่าเขาโดนลบพลังไป1นะครับก่อนที่จะ Stride Next และจะไม่มีการ summon และ stride ด้วยนะครับ เป็นต้อง play อย่างเดียวนะครับผม ย้ำนะครับ play อย่างเดียวนะครับผมไม่มีการ summon ออกมา ซึ่งไม่สามารถเล่น combo แยกล่างป้องป้องระเบิด Nexus bot ได้อีกแล้วนะครับอันนี้คือจบแล้ว อันนี้คือหายไปอย่างถาวรนะครับผม combo Gatebreaker ได้จบสิ้นลงไปแล้วใน patch นี้นั่นเองนะครับผม โอ้ถือว่าเศร้าทีเดียวก็เอาไปใช้อย่างอื่นกันนะครับ เพราะว่าเขาถือว่าเกมโอเคนะ เอาไปให้เราหาวิธีเล่นอย่างอื่นมากขึ้นนะครับผม โอเค แล้วทีนี้ Gale Force เลยครับผม Gale Force นี่ก็ถือว่าหนักพอควรนะครับ ปกติแล้วเนี่ย recall ขึ้นมือเป็นอะไรที่มีประโยชน์นะครับผม พอ recall กลับเข้า deck เนี่ยเราต้องมานั่งลุ้นอีกว่าเฮ้ยเราจะได้มันหรือเปล่านะ ก็ถือว่าเป็นการ nerf ที่ เจ็บปวดพอสมควรนะ ทั้ง 2 อันนะสำหรับ Relic Meta ที่สุดนะสำหรับ Curator Gatebreaker และ Gale Force นะครับผม โอเค ทีนี้เป็นการ buff ของ Relic กันบ้างครับผมไม่ค่อยอยากจะพูดหลังจากนี้เลย เพราะว่าแค่ 2 อันนั้นคือเจ็บแล้วนะครับ โอเควอยบานคาราพาสนะครับผม ก็อันเก่าอ่ะจะตายได้ keyword ใช่ไหมทีนี้ เราจะได้ EVO มาด้วยนะครับผมก็วิวัฒนาการนะครับ ถ้าเกิดว่ามี6 keyword ก็คือเราได้บวกพลังอีก 2 2 ก็ถือว่าค่อยมีประโยชน์ขึ้นมาหน่อย หน่อยนะคือแบบหนักกว่าจะมีประโยชน์นะครับผมโอเค ตอนที่ Star Gem นะครับผม Partner Champion เนี่ย จะบอกว่าไงอะมีค่าร่ายลง 2 หน่วย คือจะบอกว่าอันเนี้ยตั้งแต่ผมได้มาเนี่ยผมลองใช้ไป1ครั้งแล้วมันไม่ค่อย work นะครับ ก็อันนี้ไม่รู้ว่า มันจะมีประโยชน์ต่อจากนี้หรือเปล่า เพราะว่าอันเนี้ยถ้าเกิดว่าลดค่าร่ายลง 2 หน่วยเนี่ย แต่ว่าผลมันจะต้องคือเราต้องลงคนนี้มันอยู่ในสนามก่อนไง ฉะนั้นเดี๋ยวอาจจะต้องลองดูกับ Trash หลังจากนี้นะครับผมก็หลังจาก patch นี้เดี๋ยวผมจะลองกับ Trash ให้ดู เพราะว่า Star Gem เนี่ยจะเกิดผลก็ต่อเมื่อเราอยู่ในสนามก่อนเท่านั้นนะครับผม ฉะนั้นลดค่าร่ายลง 2 หน่วยเนี่ยอาจจะมีประโยชน์กับพวกแชมเปี้ยนตัวอื่นที่อยู่บนมืออ่ะอันนี้ค่อยดูมีประโยชน์ขึ้นมาหน่อยนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาลองกันนะครับผมว่ายังไงนะ ต่อมาครับผมการปรับเปลี่ยนนะครับผมไอเทม ก็จาก Flash Bomb เนี่ยมันจะสุ่ม 2 ใบนะครับผมติดอยู่ที่8 deck 8ใบบนสุดของ deck นะครับผม ตอนนี้จะสุ่ม 4 ใบแล้วนะ ก็ถือว่าค่อยดีขึ้นหน่อย ค่อยน่าที่จะเลือกหยิบมานะครับผม แต่ส่วนใหญ่บอทจะเป็นคนที่ได้อันนี้นะ ผมก็เลยรู้สึกไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับ โอเค Dragon Blast นะครับ อันนี้ผมชอบนะครับผม จากปกติเนี่ยบวก 1-1 ในรอบนี้นะตอนนี้คือบวกถาวรแล้วนะครับ เราไม่ต้องมานั่งหาพวกพลังในการบวกพลังถาวรให้อีกต่อไปแล้ว ถือว่านี้คือโอเคมากๆครับผม อันนี้พีคกว่านะครับนอร่าทีนะครับ จากที่เป็นพลังที่ผมชอบมากๆชิ้นหนึ่งนะ ตอนนี้คือหายไปแล้ว เพราะเนื่องจากว่าตอนนี้กลายเป็น rare item แล้วนะครับผม เป็นระดับ rare item และจะโผล่มาเมื่อ ค่าร่าย 6 หน่วยขึ้นไปเท่านั้นนะ คือเราไม่สามารถทำ combo ร่าย 1เสกเต็ม deck เหมือนเดิมเพื่อมาหนึ่งเปิดเสกนอร่าทั้งสนามไม่ได้แล้วนะครับผมก็ปิด combo ไปอีกหนึ่ง combo เหมือนกันนะครับผม โอเค ทีนี้ มาดูที่พลังกันดีกว่านะครับ หลายๆอันก็คือโดนปรับเหมือนกันครับ อย่าง Quick Draw เนี่ยโดนปรับไประดับ rare นะครับผม ผมก็แบบ ถือว่าเจ็บปวดนะ เพราะปกติ Quick Draw นี่คือผมชอบมากนะจากที่แบบจั่วหนึ่งปั๊บลดค่าร่ายใบนั้นใช่ไหมอันนี้ก็คือโดนปรับจาก common เป็น rare ก็ถือว่าสมเหตุสมผลนะครับ เพราะมันทำให้ขาบุกต้นเกมเราดีมากๆนะ Wild Inspiration นะครับผม ยิ่งหลาย deck ที่พัฒนามากขึ้นเนี่ย เรามีการเล่นกับการ์ดที่ถูกเสกขึ้นมานะ Wild Inspiration ถือว่าเป็นหนึ่ง item ที่โกงมากๆ และหยิบกันมาใช้พอสมควรนะครับผม Higher Education เหมือนกันนะครับผม ยิ่งเราจั่วมากขึ้นเท่าไหร่เนี่ย พลังโจมตี deck เราก็จะสูงมากขึ้นนะครับทั้งสนามเลยนะครับ และเดี๋ยวนี้มีการที่เร่งการจั่วไปไม่หมดนะครับใน Path of Champion นะครับ ฉะนั้นอันนี้เหมาะสมแล้วนะครับผม Fast Del ไปอีกหนึ่งอันที่เอาไปเถอะผมยอมนะครับผม ควรจะโดนนานแล้วนะครับ เร่งจั่วแถมการ์ดที่โดนดิสเด้งกลับเข้า deck ด้วย ไม่ต้องห่วงว่า deck จะหมดนะครับผมสมแล้วที่ควรจะเป็น rare นะครับสองอันนะครับผม Grit กับ Reunite นะครับ Grit ก็คือที่ตีมาแล้วบวกพลังโจมตีเท่ากับเลือดนะครับผม ก็ไม่ค่อยมีใครใช้ ผมก็ไม่ใช้นะครับผมก็สมควรแล้วที่ไปดู common ไปนะครับ Reunite ก็ถ้าผมจะเป็นคือการบวก พลังโจมตีนะครับผมก็โอเคสมควรนะครับ เพราะว่าหลายครั้งก็คือไม่หยิบเหมือนกันนะครับผมเพราะว่าไอเนี่ยไออันวนตรงเนี้ยมีประโยชน์กว่าเยอะนะครับผมสมควรที่โดนลดไปอยู่ที่ common นะครับผมก็โอเค จบแล้วนะผมสำหรับ patch ในตอนนี้นะครับก็ จะบอกว่าคงไม่มีอะไรมาก ไปมากกว่านี้แล้วเดี๋ยว เกมเปิดกันอีกรอบแล้วเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะว่าจะยังไงบ้างนะครับ ก็ขอบคุณที่ตามรับชมนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับผมPainSein สวัสดีครับ